สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับพ่อใหญ่สำลี พาม่วนครับ พาพี่พาน้องครับ มาอยู่ที่วัดเทพพนมครับ
สำหรับพี่น้องศรัทธาที่จะเป็นเจ้าภาพผ้าไตร
วัดเทพพนม ตัดหวายลูกนิมิตครับ
หรือว่าบาตรตาลปัตรนะ ที่จะได้บวชตุ๊เป๊กพระก็ติดต่อได้ที่
มีงานบวชด้วยครับ
กองอำนวยการ
ขณะนี้กำลังจะ
ผ้าไตร นอกจากผ้าไตรที่จะบวชแล้วยังมีผ้าไตรอาศัย
บรรยากาศครับผม
นะ แถมชุดหนึ่งเนาะ แถมชุดหนึ่ง
วัดเทพพนมครับ
ที่จะได้อยู่ใน
งานบวช
อุโบสถ อยู่ในวิหาร ถือศีลภาวนาเนาะ เป็นระยะเวลา 7 วันก็ดี
เรื่อยๆ ครับ
15 วันก็ดี
ปลงผมนาคครับ งานบวช วัดเทพพนม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยครับผม นู่น อันนั้นก็เป็นโบสถ์ครับ ตัดหวายครับ
คนมานักมาหลายนี่น่าจะอยู่สักพรรษาหนึ่งเนาะ
บรรยากาศครับ
อี่ป้ออี่แม่จุก็อยู่สักพรรษาเนอะเนาะ
ปลงผม ปลงผมก่อนครับ ปลงผม
มาแลงปกหัวกลับวัดคืน กลับบ้านคืนนี้อะครับ
บรรยากาศปลงผมครับ วัดเทพพนมครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยครับ เก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผม ปลงผม ปลงผม ปลงผมครับ ปลงผมครับ ตัดหวายลูกนิมิตครับ วัดเทพพนมนะครับ งานตัดหวายลูกนิมิตวัดเทพพนม
ค่อยๆ ตัดเด้อพ่อเด้อแม่เด้อนะครับ ค่อยๆ ตัดแบ่งบุญด้วยกันนะครับ ตัดผมคนละหน่อย คนละหน่อย อย่าไปดึงแฮง ผมบวชมามันเจ็บเจ็บนะครับ ค่อยๆ ดึง ถ้าดึงบ่ได้ก็ระวังหน้อยนะครับ แบ่งบุญกันนะครับแบ่งผม
บรรยากาศครับ ปลงผมครับ
ตัดคนละหน่อยคนละหน่อย
วัดเทพพนมครับวัดเทพพนมครับผม บรรยากาศครับ วัดเทพพนม ผูกพระสีมา ตัดหวายลูกนิมิต ตัดหวายลูกนิมิต โบสถ์วัดเทพพนมครับ แล้วก็มีการบวช มีงานบวชนะครับ ตอนนี้กำลัง
แถวยังแหมยาวอยู่นะครับ ตรงนั้นก็
แขกนะครับ มารอ
ออกแม่ออกพี่น้องศรัทธา แบ่งบุญกันนะครับ ตัดผม ปลงผมคนละเล็กคนละน้อยนะครับ แบ่งให้คนตังหลังห้องนะครับ ดังนั้นก็
บุญใหญ่บุญหลวงครับ นานๆ มีเทื่อครับผม
ค่อยๆ เนาะ ทะนุบำรุงกันนะครับ
ตัดหวายครับ
จากนั้นนะครับ ถ้าโกนหัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ กลับมานั่งตี้เดิมก่อนนะครับ บ่หื้อไปไหนเตี้ยนะครับ เดี๋ยวทาง
ขอบคุณคุณครูนะค บ ขอบคุณคุณครูนะครับ
ท่านเจ้าอาวาสทางท่านพระสุรินทร์ก็จะอาบน้ำให้ก่อนนะครับดังนั้นก็
โรงเรียนเทศบาลทุ่งเสลี่ยมศรีเสลี่ยมวิทยานะครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ตัดผมนาคนะครับ
ได้เหมาไอติมมานะครับ ในงานปลงผมนาคนะครับ
พ่อออกแม่ออกพี่น้องศรัทธาท่านไหนยืนเมินมาได้ก็หาผู้ช่วยนะครับกับเก้าอี้ตัวไปเลยก็ได้นะครับ
บรรยากาศปลงผมนาคนะครับ วัดเทพพนม เดี๋ยวบรรยากาศนะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับผม
วันนี้นะครับวันนี้จะได้เป็นนาคนะครับวันพรุ่งนี้จะได้บรรพชาเป็นสามเณร
บรรยากาศปลงผมปลงผม
อุปสมบทเป็นตุ๊เจ้านะครับ ในวันนี้เป็นนาคอยู่นะครับยังบ่ได้ทับศีลเตี้ยเด่นสักกรรมนะครับนุ่งขาวห่มขาวตาแป้งขาวแล้วนะครับไปฮับศีลนะครับเป็นศีลแปดอุโบสถศีลเป็นนาคเต็มตัวดังนั้นพ่อออกมาออกพี่น้องศรัทธาท่านไหนที่จะกำนาคหรือว่าเอากระทึกไปหองนะครับก็คือคืนไปในวิหารได้นะครับตอนที่นาคฮับศีลแล้วก่อนนะครับ
วัดเทพพนมครับวัดเทพพนม ผูกพระสีมาตัดหวายลูกนิมิต
วันพรุ่งนี้4 ทุ่มนะครับบรรพชาเป็นเณรอุปสมบทเป็นพระนะครับจากนั้นก็เป็นสาวกของพระพุทธองค์นะครับมีศีล227
ญาติโยมก็มากกันหลายครับเต็มตึ้งครับพี่น้อง เอาแถวรอบปลงผมครับ
ข้อดังนั้นนะครับ ป้อนาคแม่นาคนะครับก็ต้องคอยดูนะครับในช่วงคืนนี้นะครับตอนที่ฮับศีลแล้วนะครับก็พอโดยนะครับว่านาคอยู่วัดว่านะครับถ้าเป็นไปได้นะครับว่าจำเป็นนะครับมาฮื้อออกจากวัดนะครับนาคที่ฮับศีลแล้วถ้าบ่จำเป็นแท้ๆนะครับบ่ฮื้อออกนอกวัดนะครับสาเหตุที่บ่ฮื้อออกก็คือเพราะความเป็นห่วง
บรรยากาศปลงผมนะครับ อันนี้ก็เป็นงานครับ
กลัวอุบัติเหตุกลัว
ตัดหวายลูกนิมิตครับผม
สปะกลัวนะครับ การตกแต่งดานะครับเอากระเตรียมตัวกันมาเมื่อนะครับที่เราจะได้บวชพระเป็นพระสงฆ์นะครับดังนั้นถ้าบวชนาคและ
ตัดหวายลูกนิมิต ลูกนิมิต
ปลงผมนาคนุ่งขาวห่มขาวแล้ว
ผูกผ้าสีมาฉลองอุโบสถครับ
บ่จำเป็นก็เพื่อออกวัดนะครับ
วัดเทพพนมครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับ
เพื่อความปลอดภัยของตัวนาคเองแล้วก็ความเป็นห่วงของพ่อนาคแม่นาคนะครับ
บรรยากาศครับ มีพี่น้องครับมาเบิ่งลูกนิมิตครับ ลูกนิมิตครับ ลูกนิมิตครับผม
แบ่งกันตัดผมคนละเล็กคนละน้อยนะแม่น้อยนะครับค่อยๆ
ไม่ใช่มึงเรียกมึงไม่ได้ อันนี้อยู่ป.1
เนื้อนาบุญของพระพุทธองค์นะครับก็คือสาวกของพระพุทธเจ้านะครับดังนั้นที่นั่งเรียงรายอยู่นี้นะครับจะมีเป็น10 คน10 คนตัวกันนะครับ
บรรยากาศข้างในโบสถ์ครับผม
ก็มีนายกิตตินันท์ปันหมู คนที่สอง นายวีระชัย จันตาบุตร คนที่สาม นายรัฐวุฒิ ก้อนคำ คนที่สี่ นายธนกิจ ยาวิชัย คนที่ห้า นายอนุวัฒน์ ศรีลำบัด คนที่หก
บรรยากาศครับ ลูกที่อยู่ข้างในโบสถ์นะครับ
คนที่เจ็ด นายอภิวัฒน์ ทรัพย์ลำ คนที่แปด นายเอกยุทธ ทิพย์ประวงศ์ คนที่เก้า นายวีรยุทธ์ อ้นเอ้ย คนที่ 10 นายภานุวัฒน์ สายดวง นั่งเรียงราย
บรรยากาศภายในโบสถ์ครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมครับผม
ในวันพรุ่งนี้หลังจาก 4 ทุ่มก็จะเป็นพระนะครับ อุปสมบทเป็นพระเต็มตัวแล้วนะครับ ดังนั้นวันที่ 18 ตอนเจ๊านะครับ เราก็จะมีการทำบุญตักบาตรฉลองอุโบสถใหม่ ตลอดถึงพระใหม่นะครับ ดังนั้นวันพรุ่งนี้นะครับ วันค่ำคืนรุ่งบ่ต้องหลับบ่ต้องนอนกันแล้วนะครับ เอาอย่างวันนะพ่อเนาะ แม่เนาะนะครับ
ผ้าป่าลอยฟ้าครับ
มี
ผ้าป่าลอยฟ้า ผ้าป่าลอยฟ้าครับพี่น้อง
อยู่ที่ทางด้านหลังของศาลานะครับ เป็นบุญ
บรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ตัดหวายลูกนิมิตนะครับ
4 ทุ่มคาดว่า
มีงานบวชนะพร้อมครับ
ประมาณ 4 ทุ่มเราจะบรรพชาอุปสมบทแล้ว ง่ายประมาณสัก
มีงานบวชด้วยนะครับ
จากนั้นเราจะใส่บาตรพระใหม่ ใส่ธูปใส่ดอกไม้กับพระใหม่ ก็คาดว่าตี 1 ตี 2 แห่งพระกรรมก็แจ้งเป็นไปได้ นอนวัดกันเลยก็ได้นะครับ ดังศาลากลางของวัดเทพนมก็กว้างอยู่ วิหารก็กว้างอยู่ นอนกั๋นจ๊อกกั๋นแจ้งก็ได้นะครับ บ่ว่ากั๋นเนาะนะครับ เหมือนเสริญจะได้ตุ๊กกั๋นจะเตี้ยนึ่งนะครับ อย่าให้เยียะนาตุ๊กอย่างนี้ก่อนเนาะนะครับ
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับ
ในช่วงนี้นะครับ น้ำก็เต็มต้งนาก็ดี เยียะบุญก็ใค่ได้ เป๋นไปได้มาตางนี้ก่อนนะครับ มาเอาบุญกั๋นก่อน ก็ต้องไป
ขอบคุณที่มารับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับผม
ก่อน ถ้าสามารถทำได้